ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสีสันใหม่ของปี 2022 นั่นก็คือ MT-03 Dark Blast The Dark Side of Japan มันคือสปอร์ต naked ที่สุดในคลาสของ 300 cc โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มีความก้าวร้าวและดุดัน มาพร้อมกับ 2 เฉดสีใหม่ ประกอบไปด้วย สีเทา วงล้อสีฟ้า และสีดำตลอดทั้งคัน 2 รูปแบบ 2 สไตล์ ที่ให้ความเร้าใจในการขับขี่ เท่สุดด้วยการแต่งแต้มเติมสีสันเข้าไปที่วงล้อ ซึ่งเป็นสไตล์เฉพาะของสปอร์ต naked อย่าง MT-03 ตำแหน่งท่านั่งให้ความสบาย ด้วยการปรับตำแหน่งแฮนด์ที่สูงเพิ่มขึ้น หัวเข่าบีบกระชับกับ fairing เบาะนั่ง2ระดับกับดีไซน์ช่วงท้ายที่เชิดโด่ง ให้ความแหลมคมโฉบเฉี่ยว เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 321 cc ให้พลังสูงสุด 42 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 29.6 นิวตันเมตร ที่ 9,000 รอบต่อนาที ให้พลังอัตราเร่งที่จัดจ้าน รอบบิดติดมือ จากไฟแดงถึงไฟแดง ขี่ได้อย่างสนุกสนานครับ มันคือสปอร์ต naked ในรูปแบบของ street fighter ที่ขี่แล้วให้ความเท่ บวกกับชุดไฟ LED รอบคัน โดยเฉพาะไฟหน้าแบบ Twin Eye DRL พร้อมด้วย monofocus โดยในส่วนของไฟ DRL นั้นจะเป็นแบบ Twin Eye ที่ให้ความคมเข้ม บวกกับ monofocus ที่มีทั้งไฟต่ำไฟสูงอยู่ข้างใน ภายในจะมีหลอด LED 4 จุดด้วยกันครับ หลายคนสงสัยว่า แล้วมันปรับไฟสูงไฟต่ำอย่างไร ภายในจะมีแผ่นกระดกปรับองศาของไฟ ซึ่งให้ความสว่างจ้ามองเห็นอย่างเด่นชัดในช่วงกลางคืน ในส่วนของชุดเรือนไมล์เป็นแบบ Full LCD หน้าจอทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งจะเหมือนกับ YZF R3 วัดรอบสูงสุดถึง 15,000 รอบต่อนาที redline ที่ 14,000 รอบครับ มีตัวเลขบอกเกียร์ นาฬิกา อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ย วัดระยะทางครบทุกฟังก์ชัน ดูแล้วสวยงามทันสมัย การออกแบบดีไซน์ของ MT-03 นั้น ผมมีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวในเรื่องของความก้าวร้าวและก็ความดุดัน เวลาขี่แล้วแขนจะกลางๆเล็กน้อย บ้างก็บอกว่าขี่แล้วกลางๆหน่อย บวกกับ Upside Down หน้าที่เหมือนกันกับ YZF R3 แต่มีการปรับภายในที่แตกต่างกัน ดิสเบรกหน้า 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 298 มิลลิเมตรพร้อม ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ ขนาดจาน 220 มิลลิเมตรพร้อมด้วย ABS 2 Channel และนี่ก็คือ Yamaha MT-03 Dark Blast สีสันใหม่ของปี 2022 มี 2 สีให้เลือกครับก็คือสีเทา วงล้อสีฟ้า และก็สีดำทั้งคัน มาด้วยราคา 196,500 บาทครับ